เอาพี่น้องครับ มาบัดที่นี่เด้อ ปาดพญาสั่งพญาเผือกเนาะตัวแม่ตัวผู้เนี่ย
แม่
ลูกแม่บ่
ลูก137
137ขาดอีก3เส้นสิได้40เนาะ ควายเผือกควายเผือกอยากได้เท่าใด
39,500
39,500
กำลังสมกำลังผสม
ฮะ
กำลังผสม
กำลังผสมบ่
เออแยกลูกขายลูกมาดอก
ลูกมันขาวสิบ่
เออลูกร้อนคือกันลูกเผือก
ลูกแก้วฟ้าบ่ลูกมัน
แมน
ลูกแก้วฟ้าโอ้ยพี่น้องแก้วฟ้านี่มันเป็นกล้วย
ลูกมันขายไป60,000
ขายไปแล้ว
แมน
มาบ่ทันเนาะบ่เห็นเนาะ
ลูกเพชรลำเขียว
เพชรศิลาราช
มึงเด้อมึงเด้อ ว่าสิกลับบ้านพ่อพอดีกันนะเอ้า ลูกเพิ่นขายไปแล้วลูกแก้วฟ้าว่าซั่น เนี่ยถ่ายโครงสร้างก็37ความสูง37อยากเท่าใดอยากได้เท่าใด อยากได้
39,500
39,000ถือเข้าไปอีกควายเผือกเด้อพี่น้อง
โอ้ยมันแม่นอีหลีน้องแม่นความ
ครับ
ใส่เลขมาใส่เลขมา
ย่ามแจก
ใส่เลขมา
082
082
447
447
5848
5848เอา ลูกมันแก้วฟ้าเนาะโอ้ยขายไป60,000บ่
ครับ
ลูกมันแก้วฟ้า 60,000เด้อคักเลยบ่เอามากัดนี่บ่
60,000 ครับ แม่น แม่น
โอ้ไปซื้อไปไม่ห่าง
ห่วยทางใดทางอุบลหรือทางใดดอก
โอ้แม่มันก็ผสมเรียบร้อยเนาะ
แม่น
นี่อ๋อ เผือกตัวนี้เพิ่นขายไป เพิ่นขายลูกไป 60,000
จักว่าอีพ่อคือหาทับแบง
ลูกเพิ่นแก้วฟ้าปัจจุบันนี้เพิ่นสิขาย
จักอ่ะ
ถือครับพี่น้อง ไปเผือกเด้อพี่น้อง ปึ๊บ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  โอ้มูลาตัวนั้นเนาะ มันท้องแน่ตอนไหนมันทายไปมื้อเช้านะ
ลาไว้ตอนหน่อย
มูลามันทายมื้อเช้านะ ยังไง ยื่นหมูยื่นแม่ยังนี่
โอ้ยยังหนึ่งคำหนึ่ง
ฮะ
เท่าไหร่เอาเนี่ย
ห่วย
ว่าไปเอาแก้นปูน
คนกินใบตัวนี้คือนี่
นะครับ
คนกินใบตัวนี้คือ
ขึ้นมาครับ
ท่อม
นี่
ไปเอาในอยู่หน้าบ้านต้นบักใหญ่เลยนี่
นี่เขาหาบันนัง
บ่
ของแท้เลยหน้าบ้านต้นบักใหญ่เลย
เลขอ่ะ
อยู่เมืองบ่
นี่
ที่เมือง
บอกปูนตะเกา เขาหาบันนังเลขอ่ะ
ก็ให้ลองไปเหงาว่าขาย
ของโบราณเดิน
ของโบราณ
ของโบราณเขาหาบันนังเลขเนี่ย
เพิ่งมันเกิดแค่คนเหลือก็จะไป
เฮ้ย
มาฟงซะ
เขาอยากวันเกิดจักคนแม่ไม่ต้องใส่
แต่ไอ้ก็ยังไม่เกิดว่าทันเนี่ย
ไม่เหรอ
ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่พวกเขา
ก่อนคุณ
เฮ้ย
ก่อนพ่อก่อนแม่ก่อนก็อีก
ก่อนไปอีกเลย
แน่นอน
ของเก่าโบราณ
ของโบราณนะครับเกิน
โอ้นี่นาทีเอาสรุปแล้ว29,000หรือ39,000
39,500ราคาห้องต่อรองได้
เอาขายดีพี่น้องขายดีบ่ดีกับเบิ่งกับพี่น้องครับ นอนกันเล่นหลับสาบเลย เมื่อยมาได้เช้าไรเมื่อย เงียบไปนี่พี่น้องเงียบบ่พอมื้อนี้ตัดควาย
เงียบเงียบ
เงียบเนาะเอาพอสิขายให้มันลูกสิขายให้เด้อ ตัวผู้ตัวเมียนี่
เจ้าผู้
อยากได้เท่าใดครับ
ค่า22,000
22,000บาทบักใหญ่เลยพี่น้องนะกึกๆเลย สูงเมตร30
เออ
อยากได้22,000
เออ
มื้อนี้พอระวังเงียบมันคือเงียบเอาอธิบายให้ฟังเบิ่ง
เงียบก็คือจะเชื่อง24,000พุ่นละ
ฮะ
มันคือจะเชื่องก็24,000ละ
โอ้เอานอนแล้วบัดทีนี้เอานอนเฮียงกันหลับตาเมื่อยยื่นโชว์โต้หลาย
เมื่อยมัน หอยื่นแต่หมู่บ้านเขาเย็นเนาะ
<laughs> คนขายเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยกันเนาะยืนกับเมื่อยเนาะมันขายบ่ได้เนาะ
แต่ว่าขาแข็งหมดล่ะ
ขาแข็งหมดจากได้23,000
22,000
มีเลขโทรศัพท์บ่
บ่
บ่มีเลขโทรศัพท์เนาะ
บ่
23,000พี่น้องครับ เลี้ยงรับทราบเลยนะ
ไปบ้านสวนฝ่ายเลย
สวนไฟบ่
สวนฝ่ายอุทุมพร
ซื้อหยัง
ชื่อพ่อใหญ่พ้น
ผู้ใหญ่พ้น
เออ
อุทุมพรแม่นบ่
อุทุมพร
เคยเห็นผมบ่อุทุมพรผมมาจากอุทุมพรนี่ ตลาดสมปอย
ปัจจุบันสวนฝ่ายเด้
เออผมก็อยู่บ้านสมปอยทายอยู่บ้านสมปอยน่ะจำหน้าผมบ่ได้บ่มาไกลมื้อนี้
เออ มาใครเด็กเขา
บ่เราบ่ได้ค่อยเราบ่ได้
บ่ได้ไปเนาะ
มาใครเด็กเขาดิ
ขายไปขายงัว
อยู่แต่มันนอก
เพิ่นขาย23,000โคตรถือเนาะไปเอาเนาะมันยังมีคนซื้อนี่คิดเบิ่งอะเงียบ
มาใครเด็กเขาตลาดนะเขา
เวี ยดเข้าบ่มื้อนี้
ถ้าเปรียบเนื้อกล้วยกับเนื้องัวตัวใดเนื้อหลายกว่ากันราคาส่ำกันเอา
ตัวนี้แล้ว แน่นอ่องร่องเลยล่ะแน่นป๊อกเลยล่ะนี่
เราหลง
ไว้
เมื่อได้จูไปไก่กล้วย
เป็นจังได เป็นจังได เป็นจังไดควายมันคือจังเงียบๆอยู่เตรียมขึ้นรถบ่
ไอ้ด่านมีปัญหา
ฮะ
ด่านมีปัญหาด่านเวียดนาม
ตอนนี้
ขามลาวบ่ได้
ปิดอีกแล้วบ่
ขามลาวบ่ได้30คัน
โอ้ข่าวกล้องมาเลยตอนนี้ยังก็เอาบอกไม่เบิ่งด่านเวียดนามมันปิดบ่ ด่านลาวบ่
ลาว
ด่านลาวปิดเด้อพี่น้อง
ขามลาวบ่ได้
ขามลาวบ่ได้อยู่30คัน โอ้เป็นข่าวหลายเลยพี่น้องเด้อว่าอยู่ทำไมมันลื่นหลับสาบกันอยู่นี่ ยิ่งใหญ่นี่ก็ขาย
เหลือหลาย
คือหลายเนาะ เออเพิ่งฮู้จากในห้อยเพิ่นครับด่าน ลาวปิด รถข้างอยู่สวรรณเขตหรือช่องเมียงประมาณ30คันเลยบ่ ตายขอรอเบิดที่นี่ เอ้าจกเงินใส่กันขายแล้วบ่ตอนนี้ใหญ่ๆจังซี่
ได้แล้วชื่อกัน
ซื้อแล้วบ่เท่าใดนี่
ชื่อกันไรผลผู้ชื่อ
พูดนะในห้อยซื้อไว้ พี่น้องก็ซื้อไว้ต้นนี้เด้อพี่น้องมันบ่เน่าบ่บูดดอกเดี๋ยวก็เปิดด่านคือเก่า เนาะ เบิ่งตัวหน้าต้นนี้กัน ให้ทายในหัวหน้ามา ขายแล้วบ่นี่ มา ว่าสิกลับบ้านเห็นยางมาทางหลังก็เลยถ่ายเอ้าในห้อยมัน ไปรูปบักใดเนาะนี่คืองามๆนี่ครับนี่
เก้าเจริญครับ
ปลาทิโท
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมเนาะลูกเก่าเจริญ ลูกเก้าเจริญพี่น้องเด้อพี่น้องครับ ได้ ฟันน้ำนมอยู่เนาะ
ฟันน้ำนมครับ กล้วย2 ปี
ค่อย2 ปี โอ้มัดปากกระตังข้อเรายังดีเนาะสวยๆเก่าเจริญพี่น้องครับไปมองหาอยู่เด้อตัวนี้ วัวสายพัฒนาตัวนี้ครับวัวงามอนาคตข้างหน้า เอาถ่ายสูงเท่าไรครับนี่วัดนะบ่
130
อีกสองเส้นกับ40ก็ ผ่านเกณฑ์เนาะอีกสองเส้นก็ได้ของดีเลยเนาะมันสิใหญ่ไปหนาอยู่ดอกเนาะ มองยากเท่าไรครับมองยาก
อยากพกหาครับ
อย่างใน65เด้อพี่น้องครับในห้อยเพิ่น เอาอย่างใน65ลูกเก่าเจริญ อ่ะใส่เลขโทรศัพท์ให้ผมมาที่นี่
0910187401ครับผม
ทางไหนเนาะมาทางไหนครับ
มาแต่โขงเจียมครับอุบลราช
ปาดมาจากโขงเจียมมาไกลแห้งนี่แหละคือฮักแพงอีหลีคือมาฮอดนี่ ลูกเก่าเจริญเนาะตัวนี้แล้วพี่น้องเด้อไผมองหาอยู่65,000เนาะอยากได้65,000เอา นี่แหละครับพี่น้องผมไทยเบิ่งชัดๆนี่ล่ะ บ่มีตัดต่อเลยบัดนี้ เอา เป็นข่าวไล่พี่น้องเพราะว่าเห็นเมื่อกี้ในห้อยเราบอกว่า ด่านโขงเจียมไอ้ด่าน เขตลาวมันผิดตัวนี้มีปัญหากัน งัวควายที่อยู่สวรรณเขตตัวนี้ค้างอยู่ประมาณ30คันรถ ควายอยู่มื้อนี้ควายมันอืด
นี่ยังเอา20 บาทกูก็ให้20แล้วไปเอา20
เอา ผมนี่ละ <laughs> มุดจะออกแดด ว่าสิกลับอะไรก็เลยเอาจากคลิปก่อน บัดนี้ แม่ตัวแม่บ่อ้ายตัวนี้
ตัวผู้ตัวผู้
ผู้บ่ผู้ใหญ่เนาะ ผู้บักใหญ่เลยพี่น้องเด้อ หางสั่นหน่อยนึง ตัวผู้เด้อตัวนี้ ตัวนี้ห้องไว้หลายปานใดอ้าย
33,000
33,000สูงเท่าใดนะบัดบ่ ความสูง
130กว่า
130บวกเนาะ33 33แต่ตัวนี้ล่ะ
ตัวนี้ 25,000ตัวเทือกเด้
แม่สาว เถิกคือกันเถิก3ตัวเลยบ่
ตัวนั้นของเพิ่น
โอ้
โอ้ของ
ตัวนี้เท่าไหร่ก็2
ต้องหา
25งัวผู้ครับ ตัวนี้ก็แม่เนาะอยู่นำกันนี่ล่ะ
มันบ่ได้มันห่างกันหลาย
เพิ่นต่อกันอยู่เอ้า จ้อยอยู่เลยตัวนี้ไหม
ทำว่านั่นละ
ซัมวาซัมวาเพิ่นต่อกันอยู่ เอาพี่น้องครับมักชอบโทรมาเด้อพี่น้องเด้ออยากได้งัวอยากได้ควายครับ ก็เบิ่งโทรศัพท์ที่ผมให้ในคลิปนั่นล่ะ ใส่เลขที่ล่ะ
ฮะ
เลขโทรศัพท์
080
080
812
812
1686
1686บักใหญ่นี่เท่าไหร่ก็
33,000ครับ
บักนั่น
25,000
25,000เอาพี่น้องครับราคาเท่านั้นล่ะ พิจารณากันเองพี่น้อง มาเบิ่งง่วงงามมาทีนี้ไอ้ควาย โอ้ยผมนี่ก็ลงเรื่อย ก็ได้เขาลิงกันตัวนี้ แม่สาวหน่อยตัวนี้คือ แม่สาวเล็กๆอยากได้เท่าไรครับตัวน้อยๆเปิดเท่าไร
ตัวน้อยครับ
ครับ
ตัวน้อยเปิดไป 29,500 ครับ
29,500เนาะแม่สาวเนาะ
ครับผม
สาวน้อยตัวนี้ก็สาวน้อยเนาะ
ครับผม
เอา
สองครับ
ทางบ้านที่ว่าให้หาทายควายแม่สาวน้อยทายให้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมีใบมีหลอดบ่หรือที่บ้าน
บ่ครับอยู่บ้านครับผมแต่ว่ามีใบแต่ว่าใบบ่ได้เอามา
อยู่บ้าน ใบเสียเนาะ
ใบเสียครับ
เออใบเสียใบเสีย ราคาบ่แพงพี่น้องครับมันสิใหญ่ไปหนาอยู่เนาะแขวจักแขวเท่าไหร่ล่ะ
ฟันน้ำนมครับ
ฟันน้ำนมเนาะอ๋อ เอ้าคืออยู่หางกระไดอยู่ครับหางกระดีอยู่ หางกระดีอยู่ใส่เลขโทรศัพท์ให้ผมมาเท่านี้หัวหน้า
085
085
741
741
5663
5663
ครับผม
ทางไหนเนาะควาย
ห้อยหนึ่งกาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์เนาะ เขาเห็นว่าควายช่วงนี้ออกนานบ่ได้ โอ้ บอกแล้ว <laughs> ว่าเวียดมาเห็นจากหัวเลยมัน บ่มาเลยมันนี่เอาพี่น้องครับ เอาลูกๆไป ในเวลา ช่วงกลับเขาแล้วเว้ย ราคาขึ้นที่นี่ขึ้นรถกลับบ้านได้อที่นี่ครับ โอ้ด่านปิดครับพี่น้อง ข่าวบ่ดีเลย เฮ็ดให้งัวควายมันอย่างอื่นหน่อยนึง
พี่น้องเอ้ยเรากินฝรั่ง
จะได้เท่าไหร่เนาะ
นะครับ
เรากินฝรั่งเบิ่งอร่อยพี่น้อง
ใส่โอ้ตกใจเลยโอ้เอาเท่าไหร่พี่ตัวถึกบ่
ค่อยแม่ครับค่อยแม่
เปิดรายไปไหนคุยแม่คุยแม่บ้านเฮาเนาะ
เปิด24ครับค่อยเลี้ยงมา
ประมาณนี้พี่น้องได้คุยเลี้ยงสอง
ไม่เห็นฝรั่งกินเหล้าอยู่พัทยาป่านนี้อยู่เมืองยโสธรเหล้ากินฝรั่ง
เออ ราคาเป็นไงเท่านี้อืดบ่ อืดเนาะมื้อนี้เขาว่าด้านปิดว่าซั่นแม่นบ่ โอ้เอ้าใส่เลขโทรศัพท์มาให้ผมพุ่นน่ะใส่เลข
84
084
046
046
1311ครับ
1311
ห้อยยกจากตะการเท่านี้ล่ะ
ห้อยยกตะการเนาะ
ครับ
ผู้นั้นในห้อยยื่นรับทราบจนคนขาย อืดมื้อนี้อืดแห้งเนาะ
อืดแห้ง
อืดอืดอืดคักๆเลยซ้ำเลือกเกลือเฮิ่นมื้อนี้บ่มีผู้ใดได้ขายกันเลยมื้อนี้เงียบ
ขายอยู่ขายสองสามตัวอยู่
เออ
เบิดมันเหลือมาเลยดิ
บ่ดูคือนัดต่อเนาะนัดก่อน
แม่น
นี่แหละ
มันเหลือมาเลย